มาดูข่าวงานบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นงานบุญจากทางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรายละเอียดฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยออกอากาศหลักๆทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม และก็ช่อง YouTube อื่นๆจะนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือคุณผู้ชมที่ต้องการจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ก็ติดต่อได้เลยครับทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆกันได้เลย งานบุญงานการกุศล งานวัดงานมัสยิด อันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดกันครับอขอเชิญร่วมทำบุญเททองหล่อพระประธาน พระพุทธรูปปางนาคปรกทรงเครื่องจักรพรรดิขนาดหน้าตัก ห้าสิบ นิ้ว และร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี ณ สำนักสงฆ์หลังค่ายวชิราวุธ อยู่ที่ตำบลปากพูน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยมีความสงสัยว่าทอดผ้าป่าสามัคคีเนี่ยทำไมเขาทอดกันบ่อยจังนะครับ จริงๆแล้วการทอดผ้าป่าสามัคคีนี้สามารถทอดได้ทั้งปีครับ ทอดได้ทุกเดือนครับ ทอดได้ทุกสัปดาห์นะครับ หรือจะทอดผ้าป่ากันทุกวันก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ในหนึ่งปีเนี่ยจะทอดผ้าป่ากันกี่ครั้งก็ได้ครับ แล้วแต่คณะเจ้าภาพนะครับ หาคณะเจ้าภาพมา เจ้าภาพคนนู้นติดต่อขอทอดผ้าป่าที่ตรงนั้น คนนี้ติดต่อขอทอดผ้าป่าที่ตรงนี้ครับ ได้หมดเลยครับ ในสถานที่เดียวกันวัดเดียวกันสำนักสงฆ์เดียวกันจะทอดผ้าป่าปีหนึ่งกี่ครั้งก็ได้นะครับ แต่ที่เรา ยึดที่ที่เราเข้าใจกันก็คือว่าไอ้ที่ทอดกันปีละหนึ่งครั้งนั่นคือการทอดกฐินนะครับ กฐินนี่ทอดปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับ ส่วนผ้าป่าทอดได้หลายๆครั้งในหนึ่งปีนะครับ แต่แต่ท่านสงสัยว่าเอ้ยมีซองผ้าป่ามาอีกแล้วมีซองผ้าป่ามาอีกแล้วของวัดนั้นก็มีซองผ้าป่ามาแล้วเนี่ยเดือนที่แล้วของวัดนี้ก็มีซองผ้าป่ามาอีกแล้วเดือนนี้อะไรแบบนี้นะครับ คือผ้าป่าทอดได้ทุกเดือนครับทอดได้ทุกวันครับทอดได้ทุกปีทั้งปีครับกี่ครั้งก็ได้ครับการการทอดผ้าป่าหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะ คนที่เอายื่นซองผ้าป่ามาให้ ของวัดนั้นบ้างซองผ้าป่าวัดนี้บ้างนะครับ หลายๆท่านเอะใจครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าแอบอ้างวัดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือท่านต้องดูดีๆเหมือนกันนะครับ ท่านต้องติดต่อสอบถามข้อมูลดูดีๆครับ ท่านในอ่านใบฎีกาดูดีๆครับ ใบฎีกาทอดกฐิน ใบฎีกาทอดผ้าป่านะครับ ท่านดูรายละเอียดดีๆ ขอใบฎีกาดูครับ คลี่ออกมาครับ ใบฎีกาคือใบแบบแผ่นใหญ่ๆเลยครับ คลี่ออกมาดูครับรายละเอียดเป็นยังไง เขาเรียกว่าอะไรฝ่ายฝ่ายสงฆ์มีใครบ้างครับฝ่ายที่เป็นฆราวาสสังฆาวาสอะไรแบบนี้ครับมีใครบ้างครับรายละเอียดอะไรยังไงคุณผู้ชมดูรายละเอียดและโทรติดต่อตามเบอร์โทรครับเพื่อยืนยันว่า คนที่มาแจกซองนั้นเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยกลัวว่าจะเจอมิจฉาชีพนะครับเรามาทำความเข้าใจกันนะครับว่าผ้าป่าเนี่ยทอดได้หลายครั้งครับในหนึ่งปีในหนึ่งเดือนทอดได้หลายครั้งครับในหนึ่งสัปดาห์ทอดได้หลายครั้งครับในในหนึ่งวันเนี่ยทอดอ่า ทุกวันทุกวันเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ ทีนี้มาดูในรายละเอียดตรงนี้ครับ พระพุทธรูปนะครับร่วมเททองหล่อพระพุทธรูปปางนาคปรกครับขอซูมเลยครับนี่ครับพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับหลายๆท่าน ไม่รู้ว่าอะไรคือพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับนี่ครับคือพระพุทธรูปปางปางนาคปรกนะครับนี่คือลักษณะเป็นแบบนี้ครับพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับนี่ครับ แล้วก็ ขอซูมรายละเอียดเลยครับเห็นภาพสีแบบชัดๆนะครับขอซูมรายละเอียดครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทอดผ้าป่าทอดได้หลายครั้งนะครับ นี่ครับคือรูปพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับที่จะ ทำการเททองหล่อพระประธานครับซึ่งเป็นพระประธานนะครับ พระพุทธรูปปางนาคปรกทรงเครื่องจักรพรรดินะครับนี่ครับทรงเครื่องจักรพรรดินะครับ ขนาดหน้าตักห้าสิบนิ้วครับ แล้วก็ร่วมเป็นชาวบ้านทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับณสำนักสงฆ์หลังค่ายวชิราวุธตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็อยู่หลังค่ายวชิราวุธเลยครับ นะครับ แล้วก็นี่คือในส่วนของคณะกรรมการนะครับ นี่ครับคณะกรรมการจัดการทอดผ้าป่าในครั้งนี้แล้วก็คณะกรรมการ เททองหล่อพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดในตรงนี้นะครับแล้วก็วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีในช่วงของประมาณ สิบโมงสามสิบเก้า นาทีก็จะมีในส่วนของพิธีบวงสรวงนะครับ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หลังจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก็ถวายผ้าป่าสามัคคีนะครับแล้วก็พิธีเททองหล่อพระพุทธรูปครับ นี่นะครับแล้วก็ในรายละเอียดอื่นๆครับเวลา สิบสี่นาฬิกาก็พระสงฆ์ประมาณ สิบ รูปนะครับเจริญพระพุทธมนต์ นะครับ นี่ครับในส่วนของการจัดงานนะครับเททองหล่อพระประธานครับซึ่งเป็นพระปรางปางนาคปรก นะครับทรงเครื่องจักรพรรดิครับอย่าลืมครับวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ที่สำนักสงฆ์หลังค่ายวชิราวุธตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนครับเราจะร่วมผ่านบัญชีธนาคารได้ตรงไหนบ้างครับผมขอดูรายละเอียดตรงนี้ก่อนครับเขาไม่ได้ระบุไว้นะครับใช้บัญชีธนาคารไหนในการ โอนเงินร่วมบุญนะครับอ๋อคุณผู้ชมดูดูในรายละเอียดด้านล่างเทปนะครับคุณผู้ชมกดที่รายละเอียดด้านล่างเทปนี้ครับเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้นะครับจะมีในส่วนของเลขบัญชีธนาคารที่คุณผู้ชมสามารถร่วมทำบุญกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมกดในรายละเอียดด้านล่างเทปครับด้านล่างเทปเนี่ยมันจะมีรายละเอียดอยู่นะครับคุณผู้ชมกดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะโพสต์รายละเอียดไว้ให้กับคุณผู้ชมนะครับว่ารายละเอียดในการ ร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารนั้นใช้บัญชีธนาคารไหนนะครับก็คุณผู้ชมดูด้านล่างของ เทปของวิดีโอเทปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมแอนซิมมาด้วยนะครับเป็นช่องหลักช่อง master ที่ออกอากาศในเทปเทปนี้แล้วก็เทปอื่นๆมีสาระนู่นนี่นั่นอีกมากมายนะครับแล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยครับงานบุญงานการกุศลนะครับงานวัดงานมัสยิดประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆติดต่อมาเลยครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้านะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้านี่คือข่าวงานบุญที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับก็คืองานเททองหล่อพระประธานพระพุทธรูปปางนาคปรกทรงเครื่องจักรพรรดิและก็ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีณสำนักสงฆ์หลังค่ายวชิราวุธอยู่ที่ด้านหลังของค่ายวชิราวุธนะครับตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับร่วมบุญโดยพร้อมเพรียงกันครับก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับก็จงดลบันดาลให้กับทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ